โอเคครับนะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับนะ วันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดเนาะเป็นอีเวนต์เลหลังนะเท่าที่ดูมา แต่เดี๋ยวเราไป แล้วก็มีทางด้านของเรียกว่าเที่ยวรอบโลกกลับมาแล้วเนาะก็ อย่าลืมไปทำกันได้อย่าลืมไปทำกันด้วยเนาะได้สูงสุด 1,000 เพชรเลยนะ จี้เครื่องรางซุปเปอร์กลับมาอีกครั้ง แล้วก็เป็น Limited Edition เนาะ แล้วก็ login รับไอ้นี่นะ มีอะไรอีกไหมโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปดูตรงอีเวนต์เลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะ ค้างแล้วกระโดดถีบเลย รู้สึกว่าอัปเดต patch มาเกมนี้น่วงหน่วงเนาะสุดยอดจริงๆสุดยอดมากเลย มันแจกมาแต่ลิงแจกมาทำหอกอะไรไม่เอาไม่อยากได้ โอเคได้อะไรนิดๆหน่อยๆมานะโอเค flash sale นะครับนะจะเริ่มขายตอน2 ทุ่มก็จะเป็น <coughs> ร้านค้ายามราตรีนะครับนะก็เป็นอะไรกล่องแบบเลือก แสงแห่งกิตติยศพิเศษหายากเวอร์ชันหายากเนาะขายอยู่ที่3 เหรียญก็จะประมาณ99 บาทเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีเวนต์กันเลยดีกว่านะครับนะ กิจกรรมเล่นดีมีคืนนะครับนะไอ้หยอกหยอกหยอกอันนี้มันไม่ได้ชื่อมันนะ อันนี้เล่นเยอะแล้วได้ของคืนนะไอ้เมื่อกี้ไอ้เล่นดีมีคืนนั้นตั้งชื่อเล่นๆเฉยๆนะกิจกรรมมันก็คือกิจกรรมเล่นเล่นเก็บรอบนั่นเองนะครับนะก็10รอบได้ลูกบาศก์100ถึง1,000 40รอบได้แสงเกียรติยศ S แล้วก็4 70รอบได้ลูกบาศก์แบบเลือกจี้เครื่องรางเวอร์ชันทดลองแล้วก็100รอบได้ลูกบาศก์500ถึง1,000เพชร ถามจริงไม่มีอะไรจะดึงดูดให้คนกลับมาเล่นด้วยการแจก500ถึง1,000เพชรเหรอเอาจริงดิ คือยังไงดีล่ะมันเยอะจนเกินไปวะ คือมันไม่ใช่เยอะมันเกินมันนานมันเยอะเกินอ่ะ100ตาไม่แน่ใจว่าเขากำหนดกี่วันด้วยนะ น่าจะ3วันไหมเพราะออฟเนี่ยมันได้8 9 10 11นะก็คือได้ถึงวันศุกร์ก็คือน่า จะทำให้ได้น่าจะเป็นกิจกรรมถึงวันศุกร์นะไอ้100ตาเนี่ยเพราะว่าออฟแสงเกียรติยศมันได้ถึงวันที่11ไงเพราะฉะนั้นก็ต้อง น่าจะหมดช่วงวันที่11นั่นแหละนะไอ้กิจกรรมเนี้ยคือ100ตา11ถึงจนถึงวันที่11มันก็ยังนั้นอยู่ดีนะคือ สัปดาห์หนึ่งผมเนี่ยน่าจะไม่ถึงอยู่แล้วแหละเพราะสัปดาห์หนึ่งผมจะเล่นเก็บรอบ20ตานะโดยเฉลี่ยนะครับนะประมาณ15-20ตาเนาะ ก็ไม่น่าจะถึงเลยน่าจะได้สัก100มานะก็ยังดีวะ แล้วก็มาเป็นทางด้านของlimited edition นะ 3G เนาะแล้วก็ อีเวนต์สัตว์เลี้ยงก็ยังคงอยู่เนาะมินิ LINE เกมก็นะสามารถไปรับกันได้เนาะแล้วก็มีอะไรวะ จี้เครื่องรางเวอร์ชันพิเศษอะไรของมันก็ไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยไปดูความสามารถมันนะ เป็นจี้นะเป็นจี้หรือว่าเป็นอะไรกันแน่เนี่ยลายบราวฟาร์มเนาะโอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูที่ตัวอีเวนต์เลยดีกว่านะครับ จี้เครื่องราง tier 1เลยเหรอโอ้จี้เครื่องราง tier 1เลยนะมาดูกันว่าเป็นอะไรเนาะเป็นรองเท้า drop ทาสี jetpack ทาสีแล้วก็เรือโล่อวกาศนะครับเดี๋ยวเรา วิธีการตามหานะก็ให้เก็บถังสีรุ้งA บวก2ชิ้นแล้วก็ถังสีปกติ A 3ชิ้นเพื่อมาแลกเป็นสี super S นะครับนะโดยสี super S 1ชิ้นสามารถมาแลกเป็นแสงแห่งเกียรติยศป้องกันการซื้อต่อได้นะครับหรือจะเป็นป้องกันการโจมตีก็แล้วแต่นะครับนะโอเค จี้3จี้ที่มาในอีเวนต์นี้นะครับต้องใช้ S ทั้งหมด4ชิ้นหมดเลยนะ ก็พูดง่ายๆคือถ้าไม่ถึง4ก็อย่าหวังว่าจะได้จี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าตัวมันจี้ที่มาเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างกันดีกว่านะ มาใหม่นะ จี้บราวฟาร์มนะครับนะความสามารถเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark โอกาส 40% สร้าง landmark เพิ่มไม่ติดบวกทีละ 5% เนาะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 95% ยกเลิกค่าบันทางแล้วย้ายไปยังพื้นที่ต้องการจำกัด1ครั้งนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของความสามารถลายจี้ลายบราวฟาร์มนั่นเองนะที่มันแจกมานะ แล้วก็เมื่อกี้มันบอกเลยนะจี้ top tier กี top tier one เลยใช่ไหมไหนวะมันอยู่ไหนฮะ อยู่ไหนอยู่ไหนยังไม่เห็นเลยนะ หรือว่าเราเข้าใจผิด อย่างนั้นแน่เลยสงสัยคงเข้าใจผิดเนาะ แต่เดี๋ยวเราลองไปเดี๋ยวผมจะลองหาก่อนมันมีอะไรบ้างวะ จะมีนี่ไง ไม่ใช่ผิดอัน เรือโล่อวกาศเนาะความสามารถก็จะเป็นเมื่อตกพื้นที่ของเรา 55% ชาร์จโล่สุด2ขั้นแล้วก็เป็นเมื่อเราตกเมืองของเรา 65% ล็อกตัวคูณหลังจากนั้นจะทำการคูณพื้นที่ของเราทั้งหมดแบบสุ่มเนาะ ประมาณนี้ก็คือเป็นตกเมืองชาร์จโล่แล้วก็ ล็อกตัวคูณนะครับนะประมาณนี้เนาะก็ไอจี้นี้นะโอ้ยบันไลแล้วทำหาย หายไปเลยมือลั่นกดอี จี้นี้นะจริงๆเนี่ยก็ใช้ได้ตามที่มันเห็นเลยนะมีไกอาอโนบิตเนาะก็เป็นจี้ที่ผมว่ามันมาบ่อยแล้วนะแล้วก็อธิบายไปหลายรอบแล้วเนาะก็คือเป็นจี้ที่เอาไว้ใช้ คู่กับตัวเป็นยานเช่นอโนบิตอย่างเช่นไกอย่างเช่นอโนบิตอย่างเงี้ยมันมีแปนเด้งในตัวแต่ไม่มีเมืองแพงก็เราสามารถเอาเรือโล่อวกาศเนี่ยไปช่วยอุดรอยรั่วเรื่องนี้ได้นะครับเนาะไอตัวที่มันมีแปนเด้งแต่ไม่มีล็อกตัวคูณเนี่ยไอจี้นี้ก็เอาไปใช้ได้ค่อนข้างดีเลยพอตัวนะครับนะ ประมาณนี้เนาะอันนี้สำหรับเรือโล่อวกาศเนาะ แล้วก็มันเชื่อไม่มีอะไรอีกบ้างนะ เดี๋ยวอันนี้ลืม มันมีทั้งของ รองเท้า drop ทาสีแล้วก็ jetpack ทาสีเนาะเดี๋ยวจะถัดไปช่วง ความสามารถเลยดีกว่านะ รองเท้า drop ทาสีนะครับ ความสามารถเมื่อตก landmark โอกาส 75 เอ้ย 70%ป้ายจ่ายค่าผ่านทางแล้วป้ายสีเป็นเวลา 2 turn โดยเมื่อหลัง 2 turn เนี่ยจะเพิ่มเป็น 85%นั่นเองเนาะแล้วก็เมื่อตก landmark ของฉันใน turn ของเราเมื่อตก landmark ของฉัน 65 45%เหาะเหินเดินอากาศเนาะก็จะเป็นความสามารถเหาะเหินเดินอากาศบวกกับความสามารถป้ายสี ซึ่งเอาตรงๆนะ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถ้าอยากได้ความสามารถป้ายสีนะ ให้ไปใส่ paint board นะ มันจะ work กว่า เพราะว่ามันจะมียกเลิกค่าผ่านทาง ซึ่งเอามา combo กันได้นะ เพราะฉะนั้นผมยังแนะนำว่าถ้าอยากได้ป้ายสีก็ไปใส่แบบ paint board อะไรแบบนี้เนาะน่าจะ work กว่า โอเค แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นทางด้านของ jetpack เนาะ jetpack ทาสีเนาะ ผมจะขอใส่ keyword ว่าทาสีเนาะ Jetpack ทาสีนะครับนะ ความสามารถเนาะก็จะเป็นเมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้าม 70%จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานแล้วป้ายสี 2 turn นะครับนะ ไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม โอกาส 80%ยกเลิกค่าผ่านทางและย้ายไปยังพื้นที่ต้องการ 1 ครั้งเนาะ ก็ตามที่พูดเลยนะ ผมว่าสนับสนุนทางด้านของ paint board มากกว่านะ คือ paint board มันมียกเลิกค่าผ่านทางในตัวไง คือมันมียกเลิกค่าผ่านทางในตัวอยู่แล้วเนาะ แถมเป็น 2 ครั้งด้วย แล้วก็มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะ ซึ่งผมก็มองว่า paint board ก็ยังน่าเอากว่าเนาะ ส่วนตัวนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ คือมันยกเลิกแค่ครั้งเดียว ผมมองว่ามันไม่พอเนาะ ถ้า 2 ครั้งยังพอว่าหน่อยนะ ก็รวมๆของอีเวนต์น่าจะทั้งหมดทั้งมวลประมาณเท่านี้เนาะ ก็ ส่วนตัวก็คิดว่าพักเว้นเนาะ เออไม่ต้องทำนะ เว้นนี้ข้ามได้ก็ข้ามไป มันเป็นเว้นขนาดเล็ก มาแค่3จี้แถมจี้1 1ใน 3ก็มาโคตรบ่อย แล้วก็2ใน 3ก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเอามานะ แทนที่เอามาจี้แบบเลหลังโหดๆดีๆหน่อยนะ เออไม่เอามาเนาะ เอามาแต่อะไรจี้มาเลิกกึกกือเนาะ ก็ไม่เข้าใจก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาคิดอะไรนะ แต่ก็เอาเป็นว่าเว้นนี้นะผมแนะนำว่าพักได้พักก็พักได้ก็พักเนาะคือข้ามๆไปนะ เว้นไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการเนาะไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคำแนะนำนะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe <coughs> โอ้ยไอ คิดเห็นยังไงกับอีเวนต์แบบนี้ก็พูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เช่นเดิมเนาะแล้วก็รู้สึกว่าจี้มันดีหรือไม่ดียังไงก็ พูดคุยกันในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะจ๊ะโอเค ทั้งหมดน่าจะมีประมาณเท่านี้นะ อือฮึอือฮึ โอเคเนาะถ้าใครจะสุ่มเว้นก็ขอให้พ้นที่โชคดีอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะบ๊ายบายราตรีสวัสดี